สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานทำเต้าหู้ทอด โดยใช้เต้าหู้เนี่ยทำเองนะคะ เอ่อ เอาถั่วเหลืองมาทำเป็นเต้าหู้แผ่นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราจะใช้ถั่วเหลืองนะคะ เริ่มจากเอาถั่วเหลืองมาล้างน้ำให้สะอาด ล้างสักสี่ห้าน้ำจนน้ำใสสะอาดแบบนี้ เราจะแช่ต่ออีกสองชั่วโมงให้บานก่อนนะคะ อัตราส่วนในการปั่นนะคะ ในหนึ่งโถเนี่ย เราจะใส่ถั่วเหลืองเนี่ยสองทัพพี น้ำอีกหนึ่งลิตรนะคะ ใช้ผ้าขาวบางแยกกากนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกมา ปั่นน้ำเต้าหู้เสร็จแล้วนะคะ เราเอาขึ้นหม้อแล้วก็ตั้งไฟนะคะ ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องร้อนมากเดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้ ค่อยๆคนนะคะ ให้รอเดือดสักครู่นึงค่ะ ตอนนี้น้ำเต้าหู้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญเลยนะคะ เราจะใส่น้ำส้มสายชูเจ๊ปานไว้ในขวดนะคะ เราจะเทน้ำส้มสายชูใส่ลงไป เพื่อให้ตัวน้ำเต้าหู้จับตัวเป็นก้อนนะคะ ประมาณ สามหรือสี่ช้อนโต๊ะนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เริ่มเป็นชั้นๆเนื้อละ มันแยกน้ำกับเนื้อออกจากกันนะคะ ตอนนี้เราเร่งไฟแรงหน่อยนะคะ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยทำให้ตัวเนื้อเต้าหู้เนี่ยจับตัวเป็นก้อนนะคะ หน้าตาก็เป็นเนื้อเป็นน้ำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะหาตะแกรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเอาผ้าขาวบางเนี่ยวางลงไปนะคะ เราจะกรองน้ำเต้าหู้ เทน้ำเต้าหู้ลงไปเลยค่ะ ข้างล่างมันเป็นถาดรองน้ำนะคะ น้ำกำลังถ่ายออกอยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนเนื้อเนี่ยก็จะอยู่ในตะแกรงนี้นะคะ น้ำเริ่มแห้งงวดแยกชั้นแล้วนะคะ เนื้อเต้าหู้กับน้ำนะคะ เจ๊ปานก็จะเอาผ้าขาวบางเนี่ยปิดทุกมุมเลยนะคะ แล้วก็เราจะหาอะไรหนักๆมาทับ พอดีมีถาดไซส์สี่เหลี่ยมคล้ายๆกันพอดีใส่น้ำเลยค่ะ เจ๊ปานก็เอามาวางทับนะคะ เพื่อให้น้ำมันโดนรีดออกไปให้หมด เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันนะคะ ตอนนี้เต้าหู้ในตะกร้าของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะเอาออกมาให้ดูนะคะ โอ้โห เป็นลายตะกร้าเลยเดี๋ยวด้านนี้นะคะ เปิดผ้าขาวบางออก หน้าตาดีมากๆ ได้เวลาสนุกตรงนี้ละค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งเต้าหู้ออกมานะคะ เหมือนที่เขาขายเลย แบ่งครึ่งก่อน อันนี้แบ่งครึ่งเลย เอาออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเต้าหู้แผ่น เอาไปทอดทานกับน้ำจิ้มเลย หรือว่าใส่ผัดไทย ผัดกับถั่วงอก ใส่กับข้าวได้หลายอย่าง หรือทำแบบทานเล่นก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูที่ทำจากเต้าหู้นะคะ เจ๊ปานก็เอาไปทอดกินง่ายๆเลย ทานกับน้ำจิ้มใส่ถั่วป่น น่ากินมากเลยค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ